ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
โบว์ เมลดากับแก๊งคนดีที่ไหนมอบเครื่องผลิตออกซิเจน 30 เครื่องให้กับมูลนิธิกระจกเงา
ป๊อก-มาร์กี้ประกาศหาร้านอาหารช่วยเสริมรายได้ควบคู่คนในชุมชนอิ่มท้อง
เสถียรทำเสถียร ทำมือไร้งานคอนเสิร์ตผุดธุรกิจขายกาแฟสร้างรายได้
Good morning.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกับแฟนๆ True Insight ทุกคนนะคะ อยู่กับหญิงและพี่ปอค่ะ
ครับ
รายงานข่าวผ่านทาง
ถูกต้อง
True V Room ของเรานั่นเอง
ถูกต้องแล้วครับ ก็ยัง work from home เหมือนเช่นเคย
แปรงฟันหรือยังเนี่ยเช้านี้ <laughs>
กำลังคิดอยู่ครับว่าแปลงหรือยัง
วันนี้มาเริ่มต้นข่าวของเรากันด้วยเรื่องราวดีๆของคุณอ้ำแล้วก็คุณพกรวมถึงพี่เอสุภชัยนะคะ
เนี่ย ครับ อืม
ก็มีการทำกล่องปันน้ำใจแจกถึง
ครับผม
2,000 ชุดด้วยกันค่ะ อ้ำพัชราภาชัยเชื้อร่วมกับไฮโซโพกประธานวงพรประภา เอสุภชัยศรีวิจิตรและเพื่อนนอกวงการร่วมทำกล่องปันน้ำใจให้กับผู้เดือดร้อนจากการบริจาคนะคะทั้งเงินเครื่องผลิตออกซิเจนมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดก็ทำกล่องปันน้ำใจส่งให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อการระบาดของโควิด-19 ซึ่งก็มีผู้ติดเชื้อสูงเป็นหมื่นในแต่ละวัน แล้วก็ยังมีหลายครอบครัวต้องหยุดงานค่ะโดยอ้ำพัชราภาและหวานใจอย่างไฮโซโพกรวมถึงผู้จัดการส่วนตัวอย่างเอสุภชัยนะคะ ก็ไม่รอช้ารีบทำกล่องปันน้ำใจเลยละค่ะ ซึ่งก็มีการโพสต์นะคะบอกว่าเอสุภชัยณัฐณัฐพลและพกพรประภารวมถึงอ้ำขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ขอส่งมอบกล่องปันน้ำใจจำนวน 2,000 ชุด ทางออนไลน์ 1,000 ชุด และกระจายทางชุมชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 1,000 ชุด ใครที่เดือดร้อนสามารถลงทะเบียนทาง QR Code ได้นะคะ ก็คือเป็นรูปที่ 2 ถัดไป ขอคนที่เดือดร้อนก่อนนะ กล่องปันน้ำใจจะค่อยๆทยอยส่งค่ะ เนื่องจากมีการจำกัดเรื่องของจำนวนคนแพ็ค และพวกเราจะพยายามทำต่อไปอีกเรื่อยๆ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หลายๆฝ่ายที่มาช่วยร่วมบุญกันด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ลงทะเบียนก็คือสแกน QR Code แล้วก็ค้นหาเว็บไซต์นะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่านับดูแล้วเนี่ยคุณอ้ำก็บริจาคตั้งแต่โควิดระบาดระลอกแรก แล้วก็ทำมาโดยตลอดค่ะ ใครสนใจรับบริจาคก็กดได้ตามที่คุณอ้ำบอกไว้ใน IG ได้เลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยออนไลน์ 1,000 ชุดเต็มแล้ว เหลือแต่แจกให้กับชุมชนเท่านั้น
อืม
ค่ะ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ มีการลงทะเบียนจะได้เป็นระบบระเบียบกันต่อไปค่ะ
ครับ ถูกต้องครับตอนนี้เรามากันที่แก๊งนี้แก๊งคนดีที่ไหนโอ้โห แต่พฤติกรรมของเขานี่ตรงข้ามกับชื่อแก๊งเลยนะฮะเอาแก๊งนี้มีใครบ้างนะฮะขออนุญาตอ่านชื่อเลยมีเกรซวรินทร์มีอเล็กซ์ธีรเดชมีเป๊กเปรมนัสรวมถึงน้องโบเมลดาด้วยมาดูกันนะฮะว่าแก๊งนี้เนี่ยล่าสุดไปทำอะไรมาครับ นี่พระนางสวยหล่อน้ำใจดีแก๊งคนดีที่ไหนอย่างที่บอกไปนำทีมโดยที่ผมพูดชื่อไปนะครับล่าสุดก็ไปมอบเครื่องผลิตออกซิเจน5ลิตร30เครื่องให้กับมูลนิธิกระจกเงาเพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ต่อไปนะครับสวยหล่อใจบุญกันมากๆเลยแฟนๆก็ร่วมเข้าไปอนุโมทนาบุญกันแน่นเลยล่ะครับ สายฮาแต่ก็พากันทำบุญนะฮะสำหรับแก๊งนี้รอบนี้โบเมลดาร่วมบุญด้วยซึ่งอเล็กซ์ธีรเดชนะครับก็ พูดถึงเรื่องของการบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับมูลนิธิกระจกเงาเขาก็มีการแฮชแท็กการลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันมากมายเลยทีเดียวนะครับก็บอกขอบคุณพี่เกรซแล้วก็มีแฮชแท็กถึงเกรซนะครับแล้วก็พูดอีกหลากหลายคนในแก๊งนี้เนี่ยนะฮะซึ่งโบเมลดาเองก็มีโอกาสได้ทำบุญกับแก๊งพี่ๆด้วยโดยเจ้าตัวบอกงี้บอกว่าส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจน5ลิตรจำนวน30เครื่องให้กับมูลนิธิกระจกเงาหวังว่าจะ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะนะครับพระนางมีน้ำใจเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็มีแฟนๆขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันทุกคนเลยล่ะครับ คือแก๊งนี้ต้องบอกว่าจริงๆยังมีบอยปกรณ์นะแล้วก็มีเจมส์จิอีกคนหนึ่งเจมส์จิรายุครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เขาได้ร่วมบุญกันทำแบบนี้นะคะ
ถูกต้อง ครับ
มาต่อกันนะคะ อีกครอบครัวหนึ่งดีกว่า นั่นก็คือคุณป๊อกแล้วก็คุณมาร์กี้ ก็มีไอเดียนะคะ ที่จะช่วยเหลือทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหารเอง รวมถึงคนในชุมชน จับมาเหมือนกับว่าเอามาชนกันน่ะ พูดง่ายๆ รายได้ ร้านอาหารก็จะได้มีรายได้ ประชาชนก็จะได้อิ่มท้องด้วยค่ะ
ครับ
จากสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ทำให้เกิดความลำบากกระทบในวงกว้าง ทั้งเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพจิต รวมถึงเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ หลายๆกิจการต้องปิดตัวลง ที่ยังอยู่ก็ซบเซากันจนต้องยื้อสุดแรง ขณะที่หลายๆคนที่พอมีกำลังช่วยเหลือก็ได้พยายามยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เท่าที่ตัวเองสามารถทำได้ค่ะ รวมทั้งสองสามีภรรยาป๊อกภัสรกรและมากกี้ราศีก็ผุดโปรเจกต์ช่วยเหลือร้านอาหารควบคู่กันกับให้คนในชุมชนได้อิ่มท้องไปพร้อมๆกันค่ะ โดยทั้งคู่ก็ขอเป็นแรงสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเหล่าร้านอาหารรายย่อยที่ได้รับผลกระทบนะคะอย่างหนักจากโควิด -19 ในครั้งนี้ พร้อมส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ชุมชนต่างๆ ประกาศตามหาร้านอาหารที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อจะช่วยสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็กนะคะ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือหลายคนในชุมชนให้ได้อิ่มท้องอีกด้วย ซึ่งป๊อกเผยว่าพวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของความห่วงใย ส่งต่อความช่วยเหลือพื้นที่ชุมชนต่างๆ ตามหาร้านอาหารที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อจะช่วยสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็ก หลังจากนี้ก็จะแบ่งปันไปสู่พื้นที่ต่างๆในชุมชนที่ได้แจ้งรับผลกระทบจากโควิด -19 ในครั้งนี้ ก็สามารถแนะนำมาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลย แจ้งเมนูราคาแล้วก็พิกัดเลยค่ะ
อืม
ไอเดียดีมากเลยนะคะ เพราะว่าหญิงเห็นเนี่ยมีอีกโครงการหนึ่งจำชื่อไม่ได้
ครับ
เขาก็จะให้ลงทะเบียนทั้งสองฝั่งเลย QR code ใครเป็นร้านอาหารก็ลงไป
อืม
ใครเป็นประชาชนที่เดือดร้อนก็ลงไป
อ่า
แล้วเขาก็จะได้จัดสรรให้ถูกต้องถูกพื้นที่อย่างนั้นละค่ะ
ครับ โอ้สุดยอดเป็นระบบระเบียบอย่างที่คุณบอกเลยนะครับเอาละตอนนี้เรามากันถึงศิลปินคือช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าพอมันมีกระแสโควิดมาหนักๆเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม
ศิลปินที่สามารถที่จะทำยอดวิวทะลุ100 ล้านศิลปินไทยเนี่ยมันก็ไม่เยอะมากนะคือไม่มีใครที่พูดถึงประเด็นนี้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมีศิลปินหน้าใหม่ที่ทำได้ที่สำคัญนะครับผมว่าเพลงเขาเนี่ยมีคอนเซปต์ด้วยว่าทำไมติดตามครับ นี่คนนี้เลยเป็น ศิลปินหน้าใหม่นะครับ100 ล้านวิวชื่อว่าคุณโจอี้ ภูวศิษฐ์นะครับส่งเพลงที่มีชื่อว่าดวงเดือนอย่างที่ผมบอกเลยนะฮะสูงถึง100 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยโดยเพลงนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมากระแทกใจคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ในช่วงที่ใครหลายๆคนต้องห่างบ้านไปนานๆมันเลยคิดฮอดขนาดหนักนี่การันตีความปังนะครับด้วยการที่กวาดอันดับแรงในชาร์จมามากมายหลายชาร์จเลยครับโจอี้เผยเลยครับบอกดีใจมากเกินฝันมากๆเลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะพาทุกคนเนี่ยนะฮะ แล้วก็พาทุกคนเนี่ยที่พาเพลงนี้เนี่ยมาไกลถึงขนาดนี้วินาทีแรกพอรู้ว่าทะลุ100 ล้านวิวก็แอบน้ำตาซึมเลยนะฮะขอบคุณนะฮะที่คอยสนับสนุนและมีความสุขกับเพลงนี้นะครับผมสัญญาว่าจะคอยสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันตลอดไปครับ มาถูกที่ถูกเวลาเลยกับคอนเซปต์นี้
ใช่ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะกับศิลปินของเรานั่นก็คือคุณเสถียร
ครับ
ทำมือค่ะ แต่ว่าข่าวในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวของโควิด -19 กระทบให้กับตัวเขาทำให้ไม่มีงาน สุดท้ายก็เลยต้องมาขายกาแฟสร้างรายได้ค่ะ นาทีนี้ทุกอาชีพได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาด ไม่เว้นแม้แต่วงการบันเทิงที่งานหดรายได้หาย ทำให้หลายคนหาโอกาสหาช่องทางเพิ่มรายได้ อย่างนักร้องรุ่นใหญ่เสถียร ทำมือที่เปิดธุรกิจขายกาแฟที่บ้านเกิด จังหวัดศรีสะเกษ เจ้าตัวก็เผยว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านอาหารทำข้าวกล่องขาย แต่พอมาเจอโควิดระลอกล่าสุด งานคอนเสิร์ตไม่มีเลย ก็เลยต้องหันมาทำธุรกิจขายกาแฟตามเพจใกล้กันก็ไปส่งเอง ถ้าแฟนเพลงสั่งก็มีส่ง พอได้ค่ากับข้าว งานเพลงก็ไม่ได้หายไปไหน ยังมีไลฟ์สดผ่านเพจให้แฟนๆ ได้ฟังเสียงอยู่บ้างค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีโควิดเข้ามาก็ทำร้านอาหารนะครับ อยู่ที่บ้านก็ทำร้านอาหารแต่พอโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับก็หยุดเลยนะครับทำไม่ได้ก็เลยมาปรับเป็นว่าเมื่อทำร้านอาหารไม่ได้เปิดไม่ได้ก็เลยทำเป็นอาหารกล่องมาถึงซีซั่น2หรือเนี่ยซีซั่น2ซีซั่น3เนี่ย พอหนักขึ้นหนักขึ้นไอ้เรื่องส่งข้าวเนี่ย ไม่มีเลยนะครับคือไม่
อืม
ก็เลยปรับมาเป็น กาแฟนะครับมาทำเป็นกาแฟเป็นกาแฟคั่วนะครับคั่วกาแฟคั่วเองบดเองแล้วก็แพ็ค นะครับแล้วก็ขายทาง บอก แฟนเพลงทางเพจกาแฟเนี่ยทำมาสัก เมื่อนะก็อยู่ประมาณสัก3 เดือนได้นะครับ
อืม ก็ถือว่าไม่นานมากนะคะคุณอาเหมือนแบบว่าผุดกิจการนี้ขึ้นมาตอนโควิดแล้วรอบสามเลยป่ะคะ
ใช่ใช่ขึ้นมาตอนนั้นนอกสามแล้วก็ทำกาแฟ
อืม
นะครับตอนนี้ก็พอได้ค่ากับข้าวมีเครื่องบดมีอะไรบดแล้วก็มาซีนกันเองเลยนะครับซีนก็ลูกๆที่บ้าน นะครับก็ช่วยกันทำนะฮะช่วยกันทำจะได้
ค่ะ
มันมีสองไหน
แล้วอย่างนี้มีการแบบ delivery ไหมคะคุณอา
ครับตอนนี้ถ้า delivery ก็ตอนนี้ไม่ก็ไปส่งถ้าสีเกตก็ไปส่งครับรถไปส่งได้อยู่นะครับจากที่เราเคย มีงานเคยร้องเพลงมีรายได้เนี่ย
เล่นทุกวันอ่า
มัน2 ปีกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับ ชีวิตมันเป็นอะไร มันเหมือนเป็นคนที่ทำอะไร ไม่ได้หรือเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยตอนนี้คือไลฟ์มันไลฟ์
อืม
อาจจะไลฟ์สดอาทิตย์ละ1 ครั้งก็ทุกวันเสาร์นะครับ
ไลฟ์ผ่านเพจใช่ไหมคะ
ใช่ไลฟ์ตามเพจ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ